คนร้ายย่องเงียบขโมยท่อรถยนต์หน้าบ้านกลางวันแสกๆ เจ้าของวอนนำมาคืน แล้วจะไม่เอาเรื่อง ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านทานน้ำใจ ซึ่งเป็นบ้านที่สร้างให้กับผู้ยากไร้ บ้านหนองไฮหมู่ที่ แปด ตำบลพลับ จังหวัดขอนแก่นหลังเกิดเหตุคนร้ายขโมยท่อรถยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่ โดยได้พบกับคุณวิไลเจ้าของบ้านหลังที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ โดยได้พาเดินดูจุดที่คนร้ายก่อเหตุ ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด คุณวิไลบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน โดยลูกเขยและลูกๆไปทำงานต่างจังหวัดบ้านจึงปิดทิ้งไว้ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้เดินเข้ามาตรวจสอบบ้านหลังนี้ตามปกติ ก็ปรากฏว่าไม่เห็นท่อรถยนต์ที่ลูกเขยถอด และมัดติดอยู่กับเสาบ้านไว้ จึงได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดของบ้านข้างๆไล่กล้องดูจนพบคนร้าย คนร้ายเป็นชายสองคนปั่นจักรยานซ้อนท้ายกันมา คนปั่นใส่เสื้อสีแดงคนซ้อนใส่เสื้อสีน้ำเงิน ขับรถผ่านมาดูลาดเลาก่อนที่คนใส่เสื้อสีแดงจะนำรถไปจอดรอถัดจากหน้าบ้านไป จากนั้นคนใส่เสื้อสีน้ำเงินจึงได้ลงมาพยายามแกะท่อรถยนต์จากทางหน้าบ้าน แต่ปรากฏว่าแกะไม่ออกจึงเดินอ้อมเข้าไปอีกฝั่งของหน้าบ้าน และทำการแกะท่อออก ใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที และได้นำท่อที่แกะออกมาได้ถือซ้อนรถจักรยานที่จอดรอไว้ ทั้งนี้ลักษณะเป็นผู้ชายผอมสูงสองคน ไม่ปรากฏว่าเคยเคยเห็นหน้าไม่น่าใช่คนแถวนี้ แต่ถ้าเห็นจักรยานและเห็นเสื้อผ้าจะจำได้
เพิ่นก็เลยเบิ่งให้เพิ่นเลยว่า พี่ตุ๋ยวันจันทร์น่ะ มันบ่เห็นเด้ว่าซั่นอันก็เลยบอกขอเพิ่นว่าย้อนเบิ่งให้อีกแหน่เพิ่นเลยย้อนให้พอดีเพิ่นเลยเอาให้เพิ่นเลยทักไปบอก เพิ่นเลยว่าเห็นนั่นล่ะขี่รถมาจากทางนั้นล่ะขี่มานี่มาจอดนี่ให้ให้คนหนึงลงแล้วจักรยานไปถ่ายอยู่มุมนั้นแล้วก็มานั่งลงแกะเอาแกะบ่ได้ แกก็เลยย่างเข้าไปข้างบ้าน ในสแลมแล้วนั่งแกะเอาแล้วก็ยกออกมา แล้วก็ใส่จักรยานไปทางนั้นเลยจ้ะ
เป็นผู้ชายสองคนบ่ครับ
ผู้ชายสองคนค่ะผู้
ขี่ ขี่จักรยาน
จักรยานจ้ะ
แม่เคยเห็นหน้าเป็นคนแถวนี้บ่ครับ
บ่ย้านบ่แม่นคนทางนี้ดอก
อืม
อันอีกคนหนึ่งเพิ่นปิดปากคนหนึ่งบ่ปิด
อืม
แต่ว่าถ้าเห็นจักรยานกับเห็นเสื้อผ้านี่สิจำได้อยู่ดอก
เป็น เป็นคนลักษณะจั่งใด
ผอมคือเด็ก
ทั้งสองคน
คือว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะ
อายุประมาณเท่าใดแม่
ก็สิคนขับจักรยานก็สิยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแหละแต่คนที่นั่งข้างหลังน่ะก็สิประมาณยี่สิบหน่อยๆนี่ล่ะบ่ทันได้มีอายุหลายดอกยี่สิบกว่านี่ล่ะ
แม่ฝากเตือนแหน่ว่าอย่าประมาทจั่งใดแหน่แม่
ก็ก็ขอฝากเตือนแหน่เด้อจ้าเอาเคสของลูกเป็นตัวอย่างอย่าสะเพร่าเก็บของให้ดูแลดีๆถึงเราสิมีกล้องบางทีมันบ่แม่นคนพื้นที่บ้านเราก็ช่วยเหลือหยังเราก็บ่ค่อยได้ช่วยช่วยสอดแนมช่วยกันแหน่เด้อจ้าถ้าไผเห็นเบาะแสก็ช่วยบอกแหน่เด้อสิได้ลงโทษเพิ่นมันถูกกลางวันแท้ๆก็กล้ามาเอานี่แหมจ้ะ
อืม
ของที่หายนี่เป็นอิหยังอะครับ
อันมันเป็นท่อท่อไอเสียรถยนต์ใหญ่ของลูกเขยไหมคะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้ออันหนึ่งมาเปลี่ยนเพิ่นเลยเปลี่ยนเพิ่นเลยมัดไว้นี่ก็ไว้โดนแล้วเด้ก็บ่เห็นเสียมาเสียตอนเพิ่น ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนี่ล่ะค่ะ
ปกติมีคนอยู่บ้านนี่บ่ครับผม
อันตอนนั้นก็อยู่อยู่ลูกไปแล้วฉันก็ไปไปมามา ไปไปมาๆก็บ่ได้มานอนเฝ้าเนาะเพราะมีอีกบ้านอยู่บ้านพู้นกับหลานเบิ่งหลาน ก็ว่าสิตั้งใจสิมานอนเฝ้าแล้วพอสามีมาเห็นอันนี้แล้วเนี่ยโอ้ยเนาะสายแล้วก็เลยว่าจั่งซี้ของมาเสียแล้วจั่งสิมานอนเฝ้าก็เลยว่า
ฝากอิหยังฮอดโจรบ่ครับ
อันโจรทั้งหลายถ้านั่นก็เอามาคืนแหน่เด้อ คันเอามาคืนก็สิบ่เอาโทษหยังดอก เพราะว่ามันก็บ่แม่นของมูลค่าหลายประสาท่อไอเสียรถยนต์ซื่อๆก็มาหาแกะเอากลางวันก็บ่ย้านเกรงกลัวกฎหมายเลยเนาะ ขอให้เอามาคืนแหน่เด้อจ้า บ่เฮ็ดหยังดอก ถ้าช้ากว่านี้เพิ่นอาจสิ จับได้พวกเจ้าสิได้ติดคุก แค่นี้จ้า